ต๊ะนารากร โพสต์ข้อความสายข่าวรายงานถึง พลอยอัยดา หลังจากที่อดีตพิธีกรคนดังกันกันตถาวรหรือบอสกันถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำกลางพิเศษมีรายการข่าวออกมามากมายถึงการเข้าอยู่เรือนจำคืนแรกของบอสดาราทุกคนที่ตอนนี้ยังมีภาวะเครียดที่อาจจะปรับตัวยังไม่ได้ ในส่วนของพลอยอัยดาถูกจับจ้องเช่นกันว่าตอนนี้เธอเป็นอย่างไรหลังไม่มีสามีคอยเคียงข้างเป็นกำลังใจ ล่าสุดใน เฟซบุ๊ก ของผู้ประกาศข่าวคนดังต๊ะนารากรติยายนนารากรติยายนได้โพสต์ข้อความอัปเดตความเคลื่อนไหวของพลอยอัยดาภรรยากันกันตถาวรโดยระบุว่า มีสายรายงานว่าตั้งแต่กันถูกจับนี่ คุณพลอยภรรยาคุณกันหมกตัวอยู่แต่ในห้องไม่ยอมออกมาพบใครเลยแม้แต่คนสนิทไปหาก็ไม่ลงมาพบ และในฐานะคนรักสุนัขของต๊ะนารากรจึงอดห่วงสุนัขของกันไม่ได้ใครจะดูแลพร้อมกับบอกว่าติดตามกันเพราะชอบสุนัขชิบะของบ้านกัน รู้อย่างนี้เป็นห่วงหมาชิบหลายตัวของกันเลยกันเขารักหมาชิบะของเขามากหมามันจะรู้ไหมนอว่าเจ้านายที่เคยกอดหายไปไหนจะมีใครคอยดูแลหมาบ้างไหมนอที่เราติดตามกันก็เพราะชอบหมาของเขานี่แหละ พลอยอัยดาเก็บตัวเงียบหลังสามีถูกจับ ข่าวการถูกควบคุมตัวของกันกันตถาวรส่งผลกระทบต่อพลอยอัยดาภรรยาอย่างมาก จากการโพสต์ของต๊ะนารากรติยายนระบุว่าพลอยไม่ยอมออกมาพบใครเลยแม้แต่คนสนิทก็ไม่ลงมาพบ มุมมองของชาวเน็ต หลายคนแสดงความเป็นห่วงต่อพลอย อัยดา โดยมองว่าการที่เธอเก็บตัวเงียบอาจเป็นเพราะความเครียดและความกังวลต่อสถานการณ์ของสามี นอกจากนี้ยังมีบางส่วนที่แสดงความเห็นว่าพลอยอาจจะต้องการเวลาในการประมวลผลและจัดการกับสถานการณ์นี้ และอาจจะออกมาให้สัมภาษณ์ในภายหลัง ห่วงสุนัขชิบะของกัน ต๊ะนารากรยังได้แสดงความเป็นห่วงต่อสุนัขชิบะของ กัน เนื่องจากกันเป็นคนรักสุนัขมากและมักจะโพสต์รูปสุนัขของตัวเองอยู่บ่อยครั้ง ต๊ะจึงสงสัยว่าใครจะดูแลสุนัขของกันในช่วงที่เขาถูกควบคุมตัว มุมมองของชาวเน็ต หลายคนแสดงความเห็นว่าสุนัขของกันคงจะคิดถึงเจ้านาย และอาจจะรู้สึกแปลกๆที่เจ้านายหายไป โดยเฉพาะชิบะที่เป็นสายพันธุ์ที่มักจะผูกพันกับเจ้าของอย่างมาก สรุป ข่าวการถูกควบคุมตัวของกันกันตถาวรส่งผลกระทบต่อครอบครัวและคนรอบข้างอย่างมาก โดยเฉพาะพลอยอัยดาภรรยาที่เก็บตัวเงียบและไม่ยอมพบใคร ขณะเดียวกันต๊ะนารากรก็ได้แสดงความเป็นห่วงต่อสุนัขชิบะของ กัน โดยหวังว่าจะมีคนคอยดูแลสุนัขเหล่านั้นในช่วงที่กันถูกควบคุมตัว